สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ะสวัสดีค่ะ
อีก
สวัสดี
สวัสดี อาจารย์แหละ
ครับผม
เอางวดที่แล้วให้40กับอีหยังก่อ 58บ่
85
85
85
85บ่
ครับ
โอ
ครับผม้
มันก็เข้าจังๆเลยนอนสิเนาะ
ฝันงวดที่ผ่านมาฝั
ค่ะ
อ่า
นไอ้ว่า
ฝันว่า
เปรี้ยวกล้วย
อืม
ตอนแรกเพิ่นมาเอิ้นไปเอากล้วยดำดำเขาสั่นแล้วว่า
อืม
เออ
ดำดำปูมาบอกไปเอากล้วยแล้วว่า
ค่ะ
อืม
เป็นนะไปงานน้ำก้นเขาเจ้าไปพี่น้อง
อืม
งานเขาน้ำก้นเขาเจ้าไปลักษณะที่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงกล้วยไว้คือเขาจะไปตลาดย่ำคนสวนจะออกตลาดนะ
อ่า
อืมเลี้ยงกล้วยไว้
แม่นนับกล้วยนั้นได้140เครือ
140 เครือ
140 เครือโอ
แม่น้แต่ว่าวันนี้โตมองที่เด็ดมันคือก็คือปูเพิ่นบอกว่าสิปูเพิ่นบอกว่าดำมึงอยากได้บ่อยากได้ไปเอารถมาใส่เอาระวัง
อืม เอารถมาใส่เอา
เออ
แม่น
ครับผม
ทะเบียนรถไม่หยังล่ะค่ะบัดนี้
5854
5854
แม่น
5854
จังใดจังว่า85ที่แรก
5885
อืม ตีมาจังใด
มันตีไปคอยว่าบ่85ก็ตัวเดียวกันเนาะเขาต้องได้เขาสิเลขกลับอยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วเขากลับอยู่แล้วนะ
อืม บ่
คืออาจารย์แหล่ให้มาแค่สองหางนะครับผม
สองหางนะแม่
อืม
แม่น
อืม
ให้ไป
40
40กับ
เออใช่ครับ
แม่นเพิ่นให้หน่อยๆสองตัวเป็นมักเลยเห็นบ่ค่ะ
85 สองตัวโคโล แม่นวันนี้ฝันตองวันแล้วพี่น้อง
เออ
แสดงว่าอาจารย์แดได้หลายเลยนี่
ได้หลายบ่
ได้หลายบ่
ได้จักหมื่น
แม่บ้านเป็นคนซื้อ
อ่า
โอ้
ได้บ่หลายหรอกครับพอได้ปนได้แก้วไปหั่น
<laughs> ได้หลายหมื่นอยู่ที่นี่เนาะ
<laughs> เอา
อ่า
ได้ปน
ฝันต่องวดเป็นยังไงครับอาจารย์แหล่
ฝันตองวันเนี่ยลักษณะการฝันตองวันเนี่ยคือฝันขึ้นวันที่หลังหวยออกคือวันที่
ค่ะ
30จะเข้า31เป็นบ่
ครับ
ค่ะ
ฝันว่ามันเป็นคล้ายๆว่าถาดพระเข่าไหมพี่น้องมันเป็นถา
ถาดผ้าเข่า
ดกระต้าเข่ากระต้าเข่าใหญ่ๆเลยเด้
กระตาเข่าใหญ่
อืม
แต่ว่าเขาแนมสายตาเขาแนมนี่มันไงซะเหลือเกินปูเรียกว่า
อืม
มากำเข่าให้เขาเจ้า
อืม
มากำเข่า
แม่นดำมากำเข่าให้เขาเจ้าเพิ่นว่าสินะ
ครับ
กำหนึ่งนี่ของเฮานี่มันเต็มถุงเด้กำหนึ่งของเฮาแม่นกำมือของเฮาเนี่ย
กำมือ
กำมือ
เวลาเฮาย้อนใส่ถุงเขาเนี่ยมันเต็มถุงหมดเลย
เออ
โอ้
บัดนี้ก็กำไปกำไปกำไปแต่ว่ามีผู้นับอยู่ข้างเด้พี่น้อง
อืม
มีคนนับอยู่ข้างบัดนี้แอดไอ้เจ้าของปวดแขน
อืม
แล้วความฝันน่ะ
อืม อืม
ปวดแขนก็เลยหยุดพญายนี่ก็แล้วว่าเกิดว่า36นี่นะ
หืม
36
36 เมตร
36กรัม
36 กรัม
แม่นบัดนี้อุ้ยคือได้หน่อยจ้ะปู
อืม
ได้หน่อยแล้วมันกำใหญ่ไหมระว่าสินะ
เออ
อืม
ได้หน่อยแล้วมันกำใหญ่ไหม
กำไง
ความคิดของเจ้าของเนาะอู้กำใหญ่มันได้หน่อยกูต้องกำหน่อยๆมันจะสิได้หลายสิเด้
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยกำไหมกำอีกกำไปกำไปกำไปปวดแขนอีกซั่นแหล้ว
เออ
เพราะอย่างนี้ห้องซั่น79
อืม
เจ็ด
กรัม
79 กรัม
79
ที่แรกได้36
แม่น
กรัม
แม่น เทื่อแรกได้36กรัม
เทียสองนี่ได้79
แม่น
อืม
เอ้าคือเป็นโตเป็นต้อนดีแหละค่ะ
ฝันเราห้องเราเป็นคนนับ
มือกำ
มือ
กี่ข้างครับจานแหล่
กำข้าวสารเนี่ย
ข้างเดียว
ข้างเดียว
อืม
โอ้เอา
ได้กำข้าวสารสิบ่เข้าแล้วบ่เลข
เข้าแล้ว
กำข้าวสาร
อืม
กำมือกำข้างเดียวแต่ว่าเขาย้อนลงถุงเขานี่เต็มถุงไปเด้อพี่น้อง
อืม
ค่ะ
คนเขาเจ้าอะไรไงว่าลักษณะเขามาเอาลงท่าน
ครับ
มาเอาลงท่าน บัดเจอบัดนี้มันฝันอยู่สองคืนนั้นฝันอยู่สองช่วง
เออ
อืม
ช่วงที่สองอยู่ข้างบ้านเป็นเดินดินเด้
อืม
ค่ะ
เดินดิน
เดินดิน
คนนี่มาเข้าแถวเลยเข้าแถวเพื่อจะมาเบิ่งพิธี
อืม อยู่บ้านเจ้าของนี่
แม่นแต่ว่าเจ้าของแนมเห็นเป็นเดินดิน
อืมเป็นดิน
เดินดินเขาเจ้าจะจุดพลุ
อืม
คืนของวันที่11สิขึ้นปีใหม่กันนี่แหละ
ครับผม
มันจะเป็นงานพิธีจุดพลุผู้ใดอยากเข้ามาก็ต้องเขียนชื่อเขียนเสียงถิ่มไว้ใส่ย้อนลงโอ่งไว้สินะ
อืม
อืม
บัดเจ้าของก็อยากไปเบิ่งนำเขาในความฝันนะเบิ่งพลุนำก็ได้เขียนชื่อเขียนเสียงถิ่มไว้ในโอ่งก็น่าสนอก
อืม
บัดนี้ปู่เราละฮ้องมาใส่มึงอย่าไปเขียนนะว่าซั่นมึงนี่สิเป็นคนสวดเราว่าจังซี่นะ
อืม
ฝันสองช่วง เมื่อเพราะอันนั้นขึ้นปีใหม่วันที่31ก็เลยมาซื้อพลุมาจุดให้ปู่เพิ่น
อืม
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะค่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดบ้านเลขที่ตัวนี้บ้าน287
287
แม่น
287คุ้นๆอยู่เลยเนาะ287
อืม
นี่งามค่ะพี่น้อง
คือฝัน
287ถามว่ามันใจจะได้
เน้นตัวไหนครับ
เน้น36กับ97พุ่นล่ะพี่น้อง
79
แม่นมองมันได้กำแล้วนะ
ครับ
อืม79กรัมบ่
แม่น
โอกาส
36กรัม
โอ
มันเป็น76 ได้บ่
โอกาสกลับหัวได้ไหม
โอกาสจับหัวได้บ่ก็มีไปไหนคือกัน
อืมจาก
มันจะเป็น39จังซี่นะ
อ่า
แม่นบ่
ครับ
39 36
กับ 39 36 76อย่างนี้เนาะ
แม่นฝากไว้ไปพิจารณาเบิ่ง
กันเนาะตัวนี้เป็นตัวกันเนาะ
อืมกันซะ
แม่น
39กับ76เนาะ
76
ก็ดีใจนำสุผู้สุคนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องท่านใดมีโชคมีชัยเสียปีใหม่เนาะ
ครับผม
ค่ะคือว่าเขาให้กินปีใหม่นำ UFC
โอ FC โอนมาให้ใช้อยู่
แม่นครับโอนเพิ่นโอนมาให้
โอ้เอาสาธุครับ
โอ
ใช้
้
เอา
ก็ดีใจนำขอบคุณขอบคุณครับ
ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วย
โอ้เพิ่นได้กินปีใหม่นำ
สำหรับท่านใดที่
ดีใจนำเด้อแล้วยกให้เบิ่งจักบาทแน่ค่ะ
นี่ครับตัวเลขแนวทาง
ไม่ค่อยเห็นครับ
อืม
เออ
ยกถอยหลังดีกว่ามันสิเห็นนำกันอืม
เอาถอยหลังนะครับจานแหละเออ
แม่น
มีไม่หลายตัวนะครับ
ค่ะ
บ่หลายตัวดอกพี่น้องฝันยามใดก็ขอรออยู่นั่นนี่แหละ
อืม
ตัวสองตัว
ตัว
36 79 287
เราห้องดังเราห้องดังดังเลยแต่ว่าเมื่อ เราฮอด36กรัมเลย36กรัมเราอ่ะจน
อืม
37ไอ้79กรัมจังซี่นะ
โอ
อืม
เวลาเขากำเขาให้เขาอะ
้ คนแก่ป่ะครับ
คนแก่บ่พ่อใหญ่นี่มันพ่อใหญ่นี่บ่แก่ได้คนประมาณ50กว่านี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเราเป็นคนส่วนหลายที่ว่าที่ฝันเห็นเกี่ยว
โอ้
ก็คือคนมีกล้าม
ครับ
อืม
เป็นกล้ามใหญ่ๆใส่สร้อยรูปประคำเส้นเดียวจังซี้นะ
โอ้
ฝันเกี่ยวฝันเห็นก็ได้ ฝันสุเทื่อก็ ไปพิจารณาเอาพี่น้อง FC หาหลังขู่หลังคนเนาะ
ครับ
เป็นแนวทาง
เป็น
เป็นแนวทาง
เนาะค่ะ
แนวทางนะครับผมเป็นความฝันเนาะจานแหล่เนาะ
หรือว่าแคปหน้าจอไว้เบิ่งเพื่อความบันเทิง
กี่งวดแล้วเนี่ยที่ถูกมาเนี่ย
ถือมานี่4งวด5งวดแล้วเด้แต่ว่าที่ออกช่องก็คือ2งวด
โอ้
บ่ได้ออกช่องจักเทื่อ
แม่นบ่ออกช่องจักเทื่อ
ครับ เข้ามา4-5 งวดแล้วนะครับ FC ครับผม
แม่น
ค่ะ
แนวทางของอาจารย์แหล่นะครับ
แต่ว่าเพิ่งออกทางช่อง
บ่ค่อยได้ลงช่องส่วนหลายก็คือ
ค่ะ ซื้อเอา
ให้ เสี่ยวให้แม่บ้านเสี่ยว
<chuckles>
ครับ
ดวงเริ่มมาเนาะค่ะเนาะตอนรับปีใหม่นี่เข้า
ครับ
อืม
มาตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นเด้
แม่น
เข้าหลายงวดอยู่อาจารย์แหล่
ครับ
มันให้ดีอยู่ได้ปู่
ก็ได้
ส่วนหลายสิฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้เห็นเป็นปู่จังซี้
ฝันตั้งแต่โตงวดพุ่นเนาะ
แม่น
หันบ่คันฝันอีกเนาะค่ะ
อืม
ฝัน ทีเดียว
อืม
ก็คือแต่ละงวดนี่จะมานี่หลังเลขออกปั๊บโลด
ครับต่องวดทันทีเลย
ต้องงวดทันทีเลย
โอ้
แล้วก็ให้พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เท่านั้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าอันถามว่าสิฝันย้ำฝันที่ว่าแต่ว่างวดเมื่อกี้เนี่ยฝันย้ำคือเขามาดึกเนื้อใส่
อืม
ไปนอนอยู่พุ่นล่ะครับทั้ง
ครับ
อืม
เพชรบูรณ์พุ่น
อืม
เขาเหมารถตู้ไป ยัดกินเนื้อแล้วดึกเนื้อใส่หน้าผาก
เออ
อืมโอ้คักปานหยังแหล้วเนาะ
ห่วย รอยมันเข่าอยู่เด้ <laughs> สนอง
ครับ
เออ
งวดนี้ได้กำข้าวอีก
วันนี้จะกำเข่าครับ
กำเข้านี่ก็เข้าแล้วเนาะ
โอ้ ใช่ใช่ครับถือว่า
เข้าแล้วล่ะ
กำเข่าแจกเขาเจ้า
ครับถือว่า
อืม
เลขเข้าแล้วเนาะ
เอาครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง
ครับผม
ค่ะ
มักกะจังเอานำบ่มักกะจังผ่านเนาะตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุด
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
กลับไปลองทม
ขอบคุณอาจารย์แหล่เนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นแนวทางชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆกันสุข